สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Life Solution ไพ่พลิกชีวิตกับพรีมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันว่าเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ ดวงประจำเดือนในเรื่องของการเงิน การงาน และความรักเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่การงานก่อนนะคะ การงานของเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารเนี่ย ดูเหมือนว่า ถ้า เพื่อนๆมีการที่จะแบบเลือกสรรเลือกงาน การรอ โปรเจกต์อะไรจะทำอะไรต่างๆในเรื่องของการงานนะคะ มันจะมีเรื่องของการที่จะต้องรอใช้เวลารอในการเลือกในการตัดสินใจ ถ้าเพื่อนๆสมัครอะไรไว้ มากมายก็อาจจะเป็นในช่วงเวลาที่เพื่อนๆก็จะต้องรอคอยรอการได้รับเลือกอะไรแบบเนี้ยอืมว่าแบบเราจะใช่ที่สุดไหมที่นี่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าคือต่างคนต่างเลือกหรือใช้เวลาค่อนข้างนานเกี่ยวกับเรื่องของการงานในโปรเจกต์ต่างๆที่เราอาจจะทำอะไรเราก็จะต้องใช้เวลาเลือกสรรคัดสรรสิ่งที่ดีอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้มันจะยังไม่ได้สำเร็จแบบปุ๊บปั๊บฉับไวนะคะอืม มันมีในเรื่องของการที่เพื่อนๆอาจจะหลุดโฟกัสหรือไม่ได้สนใจ ใส่ใจในเรื่องของการงานหรือบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการงานเท่าที่ควรนะคะ อืมหรือว่าในบางกรณีเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆที่ทำงานอยู่แล้วแบบบางจุดอาจจะต้องพิถีพิถันใส่ใจเป็นพิเศษนะคะเหมือนเขาจะบอกว่าไอ้สิ่งที่ไม่ใส่ใจอ่ะ ต้องพยายามดูใช้เวลาไตร่ตรองพิจารณาเลือกสรรให้มันลงล็อกให้มันใช่ให้มันถูกต้องที่สุดแบบนี้มันจะดีกับชิ้นงานผลงานหรือการทำงานของเพื่อนๆนะคะในเดือนหน้าแต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆที่ อยู่ในช่วงที่สมัครงานแล้วอะค่ะอืมแต่ว่ายังอาจจะยังรองานอยู่ยังไม่ได้เจอสิ่งที่ใช่จริงๆอะไรแบบเนี้ยเออมันก็อาจจะมีการที่แบบหมด passion หรือว่ารู้สึกแบบทำไปงั้นๆน่ะไม่ได้มีความสุขหรือว่าแบบ happy กับการทำงานจริงๆเออ feeling มันแบบเหมือนขาดความใส่ใจในเรื่องของการงานนะคะอืม แต่ว่า ไพ่ที่ขึ้นมาปิดตรงนี้ค่ะก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่คนที่มีวาสนาคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือคนที่แบบ ดูมีบุญบารมีมีอำนาจมากๆในเรื่องเกี่ยวกับการงานของเพื่อนๆอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในสายงานหรือผู้ใหญ่อะไรที่เพื่อนๆจะต้องดีลเกี่ยวกับการงานนะคะอืมถ้าเกิดเพื่อนๆน่ะ ยัง ต้อง รอ รอผู้ใหญ่ตัดสินใจ รอเลือก รออะไรก็ตามที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ย มันขาดความมั่นใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ขอให้เพื่อนๆลองเข้าหาผู้ใหญ่ที่มีสิทธิ์มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการงานนะคะ เออ ผู้ใหญ่อะจะช่วยเพื่อนๆได้นะคะ อืม แต่ว่าก็ให้เข้าไปแบบมีตัวเลือกเข้าไปแบบ เขาเรียกว่าสิ่งที่ต้องการจะนำเสนอเสนอแนะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันเป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอน ให้มันแบบ ลงล็อกที่สุดมันจะได้ เข้ากับสิ่งที่เพื่อนๆต้องการให้มันสำเร็จนะคะ อืม ต่อไปในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเนี่ยดูเหมือนมันก็จะนิ่งๆในเดือนพฤษภาคมนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาหรือว่าแบบน่าตกใจอะไรแบบเนี้ย มันจะดูแบบนิ่งๆ เงียบๆ เรื่อยๆ อึมๆ ครึมๆ นะคะ เออ เพื่อนๆบางคนช่วงก่อนอาจจะมีการใช้จ่ายอะไรที่มันมากจนตอนนี้มันต้องนิ่งแล้วหรือเปล่า อืม แล้วก็มันมีในเรื่องของแบบการเงินอะไรที่ต้องแอบๆหลบๆซ่อนๆแบบเนี้ยค่ะ ใน บางเคสบางกรณีของเพื่อนๆบางคนก็อาจจะมีการแบบ ตามหาตามทวงลูกหนี้ไหม มีใครยืมเงินไปแล้วยังไม่คืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็หายวับซ่อนแอบกับเพื่อนๆนะคะ หรือในบางกรณีก็เพื่อนๆอาจจะแบบยังไม่พร้อมนะคะ สำหรับคนที่แบบเออไปยืมเขาไว้แต่ว่าช่วงนี้เดือนพฤษภาคมก็ยังไม่พร้อมที่จะแบบเปย์คืนจ่ายคืนก็ยังจะต้องแบบนิ่งๆเงียบสงบทำตัวไม่เคลื่อนไหวไม่ไหวติงอย่างเงี้ยนะคะ เงียบแบบเหมือนหายไปเลย <laughs> เออ แล้วก็ถึงแม้ว่า เดือนหน้าค่ะดูเหมือนเพื่อนๆจะต้องแบบ การเงินนิ่งๆเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรฉุกเฉินหรือมีอะไรที่แบบจำเป็นจริงๆอะเพื่อนๆอะก็ยังมี connection ดีๆที่ห้อมล้อมเพื่อนๆอยู่อะค่ะเออคนใน connection ของเพื่อนๆก็จะสามารถช่วยเหลือดูแลในเรื่องของการเงินถ้ามันแบบ ขัดสนจริงๆหรือว่ามีปัญหาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออคนรอบข้างของเพื่อนๆยังมีคนที่ยินดีที่จะช่วยเหลืออยู่นะคะไม่ได้ถึงกับแบบเออลำบากสักทีเดียวนะ อืม แล้วก็ต่อไปค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ย ก็ มีโอกาสที่จะได้มีการพูดคุยเจรจาการออกเดทการสัมภาษณ์อันนี้ถ้าเป็นคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พบคนที่เราเอออยากจะศึกษาอยากจะพูดคุยอยากจะแบบลองดูซิใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนนัดพูดคุยนัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม เนี่ยมันมีทั้งไพ่สัมภาษณ์เจรจาพูดคุยแล้วก็ใช้เวลาดีๆร่วมกันการไปเดทการไปร้านอาหารอะตอนนี้ติดโควิดนะคะก็ต้องเป็นที่ที่ private นิดนึงอืม ก็ ต้องระวังด้วยนะคะ เกี่ยวกับโควิดต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้สื่อสารกันมากขึ้นกว่าเดิม ได้ใช้เวลาดีๆ ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา อยู่ด้วยกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อืม แต่ว่า ในเดือนหน้าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่บางอย่างอะค่ะ ถ้ามัน รู้สึกว่ายังไม่ได้รับการเติมเต็มในความสัมพันธ์ มันยังขาดอยู่ หรืออะไรที่มันยังไม่ balance กัน ยังไม่เข้ากันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามที่จะเติมในช่องว่างนั้น อย่าให้มีแบบอะไรเข้ามาแทรกได้นะคะ เออ ทำให้ความรักมันเต็มอิ่ม แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดมันจะดีมากๆกับความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่ายังไงก็ดูแล้วมีเวลาได้ใช้ร่วมกันมากขึ้น มีความสุขร่วมกันมากขึ้นนะคะ เออ ก็อยากให้จะให้เพื่อนๆแบบลองปรับตัว แล้วก็เติมเต็มในทุกสิ่งที่ดีต่อความสัมพันธ์นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ผ่านค่ะ คืออะไรที่มันผ่านมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะคะ เออ เรื่องอะไรที่เพื่อนๆ ถ้าไม่สบายใจอยู่ก็ให้ปล่อยผ่านไป ไม่ต้องยึดติดด้วย แล้วก็อะไรที่เพื่อนๆกังวลว่าจะได้ไหม จะผ่านไหม จะโอเคหรือเปล่า อืม จะอนุมัติไหม อย่างเงี้ยค่ะ เออ โอกาสที่มันจะดีอะค่ะ เป็นไปในทิศทางที่ดีคืออาจจะได้โปรเจกต์ผ่านหรืออะไรตั้งใจทำอะไรแล้วมันผ่าน ทำอะไรแล้วมันได้ ทำอะไรแล้วมันได้รับการอนุมัติแบบเนี้ย มันมีเกณฑ์ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่ากว่าที่จะ ผ่านนั้นน่ะ มันจะต้องมีการลงมือทำอย่างจริงจัง ลงมือทำอย่างรอบคอบ เหมือนการตีระฆังให้ดังที่สุดจนสุดเสียงเท่าที่ตัวเองจะทำได้แบบนี้ค่ะ เออ มันต้องมีเหตุเกิดขึ้นก่อนถึงจะมีผล เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะได้อะไรก็ให้ลงมือทำอย่างสุดความสามารถนะคะ โอกาสดีๆก็รออยู่ข้างหน้า ยังไงก็ รอดูความสำเร็จของเพื่อนๆในทุกๆเรื่องเนาะ โอเคค่ะ วันนี้การดูไพ่ของเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารก็จบแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พรีมด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย